นี่ดูของสวยของสวยต้องจัดเต็มค่ะ นี่ไม่เอามันมีเสียง เอากรอบรูปไปให้หมด สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Toca Life World นะคะ วันนี้เราก็จะมาจัดบ้านฟรีและหาของในเมืองฟรี Pop City กันค่ะ ใครที่ลบบ้านไม่ไปกดรูปคอนกดกากบาทลบไปเลยปื๊ดเบาๆนะคะ นี่ไปเลย อันดับแรกเราก็จะหาของ เดี๋ยวเราจะไปหยิบของที่โกดังแมว ปิ๊กแล้วก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ของอะไร ของเมือง Pop City อะฮะเรื่องนี้เรียกเป็นไงนะ อันนี้น่ารักมากกระเป๋า แล้วก็ชอบนะ โอ้ ตัวอะไรฉันไม่ทราบนะ ตัวนี้เอาตัวนี้นะ นี่ดูของสวยของสวยต้องจัดเต็มค่ะ นี่ไม่เอามันมีเสียง เอากรอบรูปไปให้หมด เอาชุดน่ารักน่ารักไป เยอะๆเลยเพราะไงชอบชุดน่ารักน่ารัก มันสวย คือแบบเวลามาที่นี่ทีก็ต้องมีของติดมือไปทุกทีค่ะ บอกเลยนะ ที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ บ้านริตา คงจำไม่ได้แล้วสินะคะว่าบ้านนี้คือบ้านของใคร นี่มันคือคอนโดมั้ง ผิดค่ะ บ้านริต้า เฮ้ย นี่เข้ามา แล้วก็เอาตัวนี้นะเอาอีตัวนี้ เอาทั้งสองตัวเนี่ยเก็บ ขี้เกียจ เฮ้ยเจ้ากระบองเพชรตัวนี้น่ารักมากเลยนะเดี๋ยวจะแคปหน้าจอให้ดู ว่าตัวไหน ที่เราบอกว่ามันน่ารัก ตัวนี้น่ารักมาก เอ้ยน่าเอ็นดูอ่ะ ตาเป๋ว รวมกับขวดน้ำสิ่งต่างๆค่ะ แก้วเราจะเอาแค่อันเดียว ไม่เอาดีกว่านะคะ ถ้วยรางวัล อันนี้ก็น่ารัก แล้วก็คริสตัลอันนี้ค่ะ มันมีอันเดียวที่อยู่ในนี้ค่ะ นี่ค่ะน่ารักมาก ชอบด้วย แล้วก็ตุ๊กตาลงมาลุกอันนี้ตุ๊กตา Toca Life World yes แล้วก็เอาหนังสือไปให้เยอะเลยค่ะเพราะเด็กคนนี้ชอบอ่านหนังสือ โมไปแล้วแหละ ไปดูเดี๋ยวไปวางเดี๋ยวจะสร้างบ้านก่อนนะคะ เพราะเรา เอาไปจัดก่อนกลัวของเต็ม แล้วจะไม่รู้ว่าจะไปเก็บที่ไหนนะ กดอันนี้นะกดก่อสร้าง กดบวกแล้วก็เรียกบ้านนะ นี่เราจะใช้เป็นบ้านอันนี้นะบ้านป๊อปซิตี้ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ยโอ้โห เนี่ยปวดหัวเลยอะ แต่งเติมไม่เหมือนคนอื่นเลย เมืองทั้งเมืองยังไม่ได้เติมเลยยังไม่ค่อยได้เติมเลยนี่มันมาบ้านของสิ่งใหม่ นี่ไม่ตรงแต่งอะไรเลย ชอบ สิ่งแรกที่นั้นจะก็คือพื้นค่ะ พื้นห้องนี้นะเนี่ยก็จะเป็นห้องแบบ รับแขกนะคะ อย่างเดียวเลย นี่ ใครที่อยากทำด้วยก็ทำได้นะคะ ทำบ้านจากของฟรี อ่าฮะเราก็จะทำบ้านจากของฟรีนะอันนี้ไม่เสียตังค์เลยที่อัญญาจัดมาเนี่ย มันไม่เสียตังอะไรทั้งเลยทั้งสิ้นนะคะ เอาสุดไปตรงนี้ออกมา ห้องนี้เป็นห้องนอนดีไหมทุกคนก็ดีนะ ห้องนอนดีกว่า ก็ตุ๊กตาปลาหมึก กอดรูปน่ารัก ซื้อ จิ๊บ หนังสืออีกเล่ม รูปภาพอันนี้เราจะยังไม่ใช้นะคะจะวางไว้ก่อน จุ๊บอันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ นี่ไม่รู้ อันนี้ก็เอาไว้ไม่รู้นะ นี่เอาไปตรงนี้ดีกว่าอุ้ยน่ารักอะ ห้องนี้ห้องนอนดีกว่า เตียงขอใช้เป็นแนวพวก บ้านนี้ขอจัดเป็นแนวพวกแบบ แนวไม่ค่อยหรูมากก็เป็นแนวปกตินะคะของบ้านฟรีเนาะที่ เฮ้ย เป็นไงคะ เนี่ยไม่ได้อ่านเลยค่ะ เพราะว่า อัดแต่ ซากุระสคูลซิมูเลเตอร์ ไม่ได้อัด Toca Life World ซึ่งก็อัปเดตมานานแสนนานมากเลยค่ะ ซึ่งอันนั้นใคร เติมแล้วบ้าง ไม่รู้นะคะว่าเติมยัง เพราะว่าไม่เห็น ไม่เห็นช่องใครจะเติมเลยนะ ดูหลายๆช่องแล้วไม่มีใครเติมเลย แล้วก็ไม่เห็นเขาลงกันด้วย จริง เติมแต่จะบอกว่ายังไม่เติมเลย ตายแล้ว ไม่ in trend เลย นี่ไม่ in trend เลย นี่ก็เป็นห้องรับแขกนะคะ คือแบบก็สวยดีนะ เนี่ยว่า ก็สวยดี แล้วเดี๋ยวว่าวันนี้เราจะเติมสักหน่อย เห็นของมาใหม่สวย จะได้เหมือนคนอื่นแล้วยูดีใจ ดีใจแทบตายแล้วเนี่ย มาแล้วใครมาแล้วบ้าง พอมา ใครมาปุ๊บจะได้เติม ถ้าใครมาปุ๊บก็เติมปั๊บเลยค่ะ แต่อันนี้จะบอกว่าของยังไม่ได้นะ ได้แล้วยังไม่เติม มันได้แล้วโอ้โหดีใจ ดีมาก อันนี้จะเพิ่มเป็นโต๊ะกินข้าวไปด้วย อันนี้หรือว่าน้องจะเอาไปชั้นนี้นะคะ เอาทีวีไว้ข้างบนไหนได้ไหม ห้องนี้ก็ควรจะมีทีวีเนาะเพราะว่า มันจะได้ดูเหมือน ห้องเลยดีนะ ห้องก็แบบโอ๊ย ก็ไม่แย่นะคะ ก็เนี่ยคิดว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะใครที่คิดว่าแย่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ใครจะสวยกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยมันจะแค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็ดีใจแล้วที่สวย ถ้าน้องเอได้เติมอันนั้นมาเลยเดี๋ยวน้องจะเอามารีวิวนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เติมเลย นี่น่ารักไหม เอากล่องไปทิ้งนะคะ พอไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็ทิ้งไป ส่วนโต๊ะกินข้าวก็ไม่แน่นะอาจจะมากินที่ห้องนอนเนาะ แต่ของก็อาจซื้ออย่างเดียว นี่ก็เอาทิ้งไปดิไม่ ก็ไม่ใช้จะเอาเก็บไว้ทำไม แล้วก็เพิ่มต้นไม้ไปให้หมดเลยค่ะเพราะว่านี้ไม่มีธรรมชาติเลย นะ บ้านใครที่ไม่มีธรรมชาตินะคะก็รีบเติมต้นไม้ไปเลยค่ะ ต้นไม้อันไหนก็ได้ จะเติม เคสแล้ว บ๊ายบายค่ะกลับบ้านฟรีปุ๊บจุ๊บจุ๊บ บายค่ะ